สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมงานจาก LINE WEBTOON กลับมาอีกแล้ว
อุ้มเองค่ะ
เฮอินค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะมารีวิวโรแมนซ์แฟนตาซีเรื่องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งลงสดๆร้อนๆไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พวกเราจะรีวิวเรื่องเสือดำขย้ำหัวใจ
เย่ๆงั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องมาแนะนำนางเอกของเราเจ้าหญิงบลอนดีน่าค่ะ แล้วก็เพื่อนคนแรกในวังของเธอเจ้าแมวน้อยเอมอนค่ะ
แมวน้อยเอมอนเนี่ยไม่ใช่แมวน้อยธรรมดานะคะ แต่เป็นแมวน้อยที่แปลงร่างเป็นหนุ่มหล่อเลยค่ะ
ขอย้อนกลับมาเรื่องบลอนดีน่าอีกนิดนึง เธอเป็นเจ้าหญิงที่เกิดจากจักรพรรดิกับสามัญชน จึงเพิ่งถูกนำตัวเข้าวังตอนโตนี่เองค่ะ
ทั้งพ่อและพี่น้องของเธอต่างเย็นชากับบลอนดิน่าสุดๆ เธอจึงมีแค่เจ้าแมวน้อยเอมอนเนี่ยเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวค่ะ
พี่น้องไม่ใช่แค่เย็นชานะคะ แต่บางทีเนี่ยยังมาหาเรื่องดูถูกเธอด้วยค่ะ
และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่เจ้าแมวน้อยเอมอนเนี่ยเริ่มแปลงร่างแล้วก็ออกโรงปกป้องเจ้าหญิงบลอนดิน่าค่ะ
ว้าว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 ทำไมถึงแปลงร่างได้ล่ะเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าเจ้าแมวอย่างเอมอนทำไมถึงแปลงร่างเป็นหนุ่มหล่อแถมยังพลังเยอะขนาดนี้ อย่าลืมไปอ่านต่อได้ในเสือดำขย้ำหัวใจ อัปเดตทุกวันอังคารนะคะ
ใครไปตามอ่านมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้เราอ่านกันบ้างนะคะว่ามันฟินขนาดไหน ส่วนวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ